สวัสดีครับ ในคลิปที่แล้วนะ อภินิหารปิดตาหลวงปู่สี หลายคนทักเข้ามา ถามว่ามีแบ่งไหม หาบูชาได้จากไหน นั่นแสดงว่าคุณดูคลิปผมไม่จบใช่ไหมครับ นะ จริงๆ แล้วเนี่ย พระปิดตาหลวงปู่สีใน EP นี้เนี่ย ผมตั้งใจจะเล่าเรื่องราวของหลวงปู่ก่อนนะ แล้วก็ผมก็มีแบ่งในท้ายคลิป ก็คือผมได้ปิดตาหลวงปู่สีมากล่องนึง กล่องใหญ่ๆ เลย แล้วก็จะแบ่งให้พี่น้องเราทั้งหลายเนี่ย บูชาในราคาที่เบามากๆ ฟังให้ดีนะครับ นั่นก็คือองค์ละ 690 บาท แต่ถ้าบูชาคู่ เอาไปเลยคู่ละ 1,200 เฉลี่ยตกองค์ละ 600 บาทเท่านั้น โดยปกติแล้วนะ ผมบอกนะ ปกติแล้วเนี่ย 1,200 บาทเนี่ย ท่านได้แค่องค์เดียวเท่านั้นนะ แต่อันเนี้ยราคาพิเศษจริงๆ นะครับ สำหรับใครที่ดูไม่จบคลิปนะ คลิปเนี้ย EP เนี้ยผมทำมาเพื่อท่านโดยเฉพาะ ดังนั้นเนี่ยท่านสามารถแอดไลน์นะครับ นะ ทักเข้ามาส่วนตัวผมได้นะ แล้วก็มาบอกได้เลยว่าต้องการกี่องค์ เพราะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าโควต้าจะเหลือสักประมาณ 20 องค์ได้นะ มีโควต้าแค่ 20 องค์เท่านั้น ท่านทักมาด่วนเลย สำหรับใครที่อยากจะบูชาก็รีบทักเข้ามา ส่วนท่านไหนจะบูชาเพิ่มนะครับ เหลือแค่ 20 องค์สุดท้ายเท่านั้น ก็รีบทักไลน์แอดผมมาได้ แล้วท้ายนี้นะครับ ผมขอแก้ไขคำพูดที่ผมพูดผิดพลาดนิดนึง ก็ต้องขออภัยในความผิดพลาดในข้อมูลของผมด้วย เพราะว่าปากผมลั่นไปแล้วนะ ที่ผมได้พูดว่ากราบฉัน 100 ครั้งไม่เท่ากราบหลวงปู่สีเพียงครั้งเดียว อันนี้ผิดนะครับ นะ ตัวเลขผิดไปนิดนึง หลวงพ่อฤาษีท่านได้พูดกับลูกศิษย์ไว้ว่ากราบฉัน 100,000 ครั้งไม่เท่าได้กราบหลวงปู่สีครั้งเดียว นี่คือวาจาของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงที่ได้ปรารภกับลูกศิษย์ลูกหาท่านไว้ พอดีผมพูดผิดพลาดไปแค่ 99,900 ครั้งเองครับ ให้อภัยกันนิดนะ ปากมันลั่นไปเองครับ ส่วนของข้อมูลของเรื่องราวที่ผมพูดเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้บอกไว้ชัดว่าผมเอาข้อมูลมาจากไหน เป็นเรื่องราวของใครนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วย เดี๋ยวผมขอพูดไว้เลยว่าเรื่องราวที่ผมได้เล่ามาเนี่ย ก็เป็นเรื่องราวของพลอากาศตรีมนูญ ชมพูทีป ก็เป็นลูกศิษย์นะครับของหลวงพ่อวัดท่าซุง ท่านได้เขียนหนังสือเล่าเรื่องราวอภินิหารเรื่องราวของธรรมะต่างๆ ไว้หลายเล่มเลยทีเดียว ท่านสามารถเซิร์ชชื่อของท่านนะครับใน Google แล้วท่านก็จะเจอเรื่องราวอภินิหาร เรื่องของธรรมะ เรื่องของอะไรต่างๆ ที่ลูกศิษย์ท่านเนี้ยได้เขียนไว้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ มี เขาเรียกว่ามีหลักฐานจากหนังสือแหล่งอ้างอิงได้ ไม่ใช่เซียนพระที่พูดมั่วไปเองนะครับ ไม่ได้ปั่นราคาแต่อย่างใด เพียงจุดประสงค์ของผมนั้น แค่อยากจะเผยแผ่บารมีของครูบาอาจารย์ ก็คือหลวงปู่สี แล้วก็หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงของเราครับ ให้พี่